คาถาเรียกเงินเข้าบ้าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทะนังโภคังทุสะมะนิ นะนังโภคังทุสะมะนิ อุมิอะมิมะหิสุตังสะนะพุทธังอะสุนะอะนะมะพะทะจะพะกะสะ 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 ธนังโภคังทุสะมะนิ นะนังโภคังทุสะมะนิ อุมิอะมิมะหิสุตังสะนะพุทธังอะสุนะอะนะมะพะทะจะพะกะสะ